ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนโลกกำลังจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็หลายประเทศก็เรียกว่ากำลังวางแผนรับมือกับการมาของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็ต่างประเทศกันเลยนะครับโลกกำลังจะเกิดอะไรขึ้นหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คืนทำเนียบขาวนะครับวันนี้ผมเอาเนื้อหาของนิวยอร์กไทม์มาเล่าให้ฟังนะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรบ้างนะครับที่กำลังเขาเล่าให้ฟังว่ามันจะมีต่างประเทศแต่ละประเทศต่างๆแต่ละภูมิภาคต่างๆกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับหลายภูมิภาคเลยนะครับนิวยอร์กไทม์เขาบอกว่าชัยชนะในการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็ส่งผลให้ผู้นำทั่วโลกเนี่ยเกิดความรู้สึกที่หลากหลายนะพันธมิตรของอเมริกาในยุโรปและเอเชียก็ออกแถลงการแสดงความยินดีนะแต่ก็มาพบกับความวิตกกังวลนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในชั่วข้ามคืนเนี่ยอเมริกากำลังดูเหมือนเป็นมหาอำนาจที่คาดเดาได้ยากขึ้นนะครับผลกระทบตั้งแต่ตะวันออกกลางแล้วก็ยูเครนไปจนถึงการค้าโลกนะแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องจับตามองนะครับ ภูมิภาคต่างๆแต่ละประเทศเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวนิวยอร์กไทม์เขาไล่ให้ฟังแต่ละภูมิภาคเลยนะครับ อันที่1เลยนะครับประเทศเม็กซิโกนะครับกำลังจะเกิดอะไรขึ้นประเทศเม็กซิโกก็เรียกว่าเป็นประเทศที่ติดกับสหรัฐเลยนะครับเขาบอกว่าเม็กซิโกเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวรับกับการมาของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับซึ่งอาจจะมีความวุ่นวายหลายด้านที่เกิดขึ้นนะครับนโยบายต่างๆของทรัมป์เนี่ย จะส่งผลต่อเม็กซิโกในเรื่องของการใช้กำลังทางทหารโจมตีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในเม็กซิโกหรือการส่งทหารหลายพันนายไปที่ชายแดนนะครับรวมถึงเรื่องการขึ้นภาษีแล้วก็การเนรเทศผู้ลี้ภัยนะครับตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมครั้งใหญ่ของเม็กซิโกเลยนะครับอันที่2ครับประเทศจีนครับอันนี้เลยนะครับไฮไลท์หลักเลยนะครับเป็นประเทศที่ถูกจับตามองและจีนเองก็กำลังเตรียมรับมือนะครับนิวยอร์กไทม์เขาบอกว่าจีนกำลังเตรียมรับมือกับสงครามการค้ากับสหรัฐนะครับทรัมป์ก็ยืนยันให้คำมั่นว่าจะเก็บภาษีสินค้าส่งออกของจีนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งก่อนนะครับก็ตอนนั้นคุณทรัมป์ก็ใช้แนวทางเรื่องของการใช้มาตรการภาษีจำกัดบริษัทเทคโนโลยีของจีนแล้วก็เรื่องของการกระชับความสัมพันธ์กับไต้หวันซึ่งเป็นที่ที่จีนอ้างสิทธิ์อยู่นะครับรัฐบาลจีนเขาคาดว่าการมาของทรัมป์เนี่ยจะเจอปัญหากับการเจรจาของกับทรัมป์แน่นอนนะครับเขามองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่คาดเดาได้ยากนะครับแล้วก็มีความกังวลว่าความตึงเครียดที่เกี่ยวกับไต้หวันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเลวร้ายลงนะครับเขากังวลว่าทรัมป์เนี่ยจะตั้งที่ปรึกษารอบตัวเขาขึ้นมาแล้วที่ปรึกษาเหล่านั้นอาจจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวในการให้คำปรึกษากับทรัมป์นั่นเองนะครับจีนมองว่าหากทรัมป์เนี่ยดึงสหรัฐออกจากบทบาทความเป็นผู้นำโลกหรือลดบทบาทลงเนี่ยก็อาจจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจจีนได้นะครับแล้วก็อาจทำให้จีน สามารถผลักดันประเทศต่างๆที่เป็นมิตรกับจีนได้มากขึ้นนะแล้วก็ทำให้พันธมิตรของสหรัฐที่คอยกดดันกับจีนเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงนะแต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นเร็วๆหรอกความกังวลที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับจีนเขาบอกว่าการขึ้นมาของทรัมป์เนี่ยจะเกิดความไม่มั่นคงทั่วโลกขณะที่เศรษฐกิจจีนในเวลานี้ก็อ่อนแอแล้วก็ไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่คุณทรัมป์อาจจะทำนะครับจากจีนนะครับมาที่ภูมิภาคตะวันออกกลางครับนี่ก็เป็นอีกภูมิภาคหนึ่งที่จะมีผลกับการมาของคุณทรัมป์นะครับอิสราเอลแล้วก็กาซานะครับเขาบอกว่า ชัยชนะของทรัมป์เนี่ยก็นายกเนทันยาฮูก็แสดงความยินดีออกไปนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลของเนทันยาฮูก็คาดหวังว่าทรัมป์เนี่ยก็จะให้การสนับสนุนอิสราเอลต่างๆโดยเฉพาะนโยบายต่างๆการตั้งถิ่นฐานในฉนวนกาซาของชาวยิวรวมถึงกำลังทางทหาร ต่างๆที่จะมีต่ออิสราเอลนะครับแต่เขาก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่คาดเดายากนะครับเขาได้แสดงให้เห็นว่า การให้ความสำคัญกับเรื่องอิสราเอลเนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่อิสราเอลต้องการเสมอไปนะครับ เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเองเนี่ยทรัมป์ก็แสดงความไม่พอใจกับเรื่องของ การโจมตีในฉนวนกาซาแล้วก็ทรัมป์ก็พูดถึงให้มีการยุติสงครามการสู้รบตรงนี้นะครับผมนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามองนะครับจากตะวันออกกลางเรื่องที่4ที่อาจจะต้องจับตาดูเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ นิวยอร์กไทม์เขาบอกว่าเป็นที่ชัดเจนว่าชัยชนะของทรัมป์เนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะครับต่อสงครามในยูเครนและก็รัสเซียนะครับทางรัฐบาลรัสเซียและก็ยูเครนก็ยังไม่รู้ว่าท่าทีของทรัมป์จะเป็นยังไงแต่ในทางในรัสเซียเองเนี่ยเขาก็หวังว่าทรัมป์เนี่ยจะให้คำมั่นสัญญาที่เคยไว้ว่าเคยพูดเลยว่าจะยุติสงครามนะครับเจดีแวนซ์นะครับว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐได้มีการร่างข้อตกลงสันติภาพนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลรัสเซียต้องการก็คือต้องการควบคุมดินแดนที่ยึดครองไว้แล้วก็รับประกันว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมนาโต้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางรัฐบาลรัสเซียดูเหมือนว่าทรัมป์เนี่ยจะผลักดันข้อตกลงตรงนี้ได้จริงหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ตอนที่ทรัมป์ได้รับชัยชนะก่อนหน้านี้เนี่ย รัฐบาลรัสเซียก็แสดงความยินดีนะครับแต่4ปีถัดมาเกิดการคว่ำบาตรรัสเซียจากสหรัฐนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับผม อันที่5นะครับเรื่องที่5ก็คือเรื่องของยุโรปกับชาติพันธมิตรในนาโต้นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะมีผลเกี่ยวข้องกับรัสเซียกับยูเครนเหมือนกันเขาบอกว่าชัยชนะของทรัมป์เนี่ยไม่ได้ทำให้พันธมิตรในยุโรปแปลกใจเลยนะครับตรงนี้เองต่างหากจะเป็นการทดสอบว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับชาตินาโต้ในเรื่องกองกำลังทหารแล้วก็เรื่องรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยพวกเขาจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายภาษีที่จะใช้กับยุโรปเนี่ยคุณทรัมป์จะทำยังไงและจะมีท่าทีอย่างไรนะครับเรื่องนี้ต้องจับตามองนะครับเรื่องที่6ครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาดูเหมือนกันเขาบอกว่าชัยชนะของทรัมป์เนี่ยกำลังสร้างความ น่าสนใจน่าติดตามว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องภาวะโลกร้อนแค่ไหนนะครับเขาบอกว่าอเมริกาเป็นประเทศที่สร้างมลพิษมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับดังนั้นการลดมลพิษจากสภาพอากาศจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ผ่านมาทรัมป์เนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าไม่ได้ต้องการที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับทรัมป์อาจมีแนวโน้มที่จะกลับคำตัดสินข้อบังคับเกี่ยวกับสภาพอากาศของสหรัฐอีกครั้งนะครับเขาเคยบอกว่าเขาจะถอนตัวจากข้อตกลงปารีสว่าด้วยเรื่องสภาพอากาศนะแล้วก็ยังสนับสนุนให้มีการขุดเจาะน้ำมันแล้วก็ก๊าซเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนิวยอร์กไทม์เขาก็มองว่า โลกมันเปลี่ยนไปสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับพลังงานหมุนเวียนที่มีราคาถูกแล้วก็จีนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ควบคุมห่วงโซ่อุปทานรายใหญ่เนี่ยกฎหมายว่าด้วยสภาพอากาศที่สำคัญของรัฐบาลไบเดนเนี่ยได้ดึงดูดการผลิตใหม่ๆมาที่สหรัฐอเมริกาตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องยากที่ทรัมป์จะเข้ามารื้อถอนกฎหมายตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเรื่องหลักๆนะครับที่เขาบอกให้จับตาดูนะครับผม กับการมาของทรัมป์นะครับส่วนใหญ่เนี่ย หลายคนก็ให้ความเห็นว่าความไม่แน่นอนของทรัมป์นี่แหละเป็นตัวที่น่ากังวลนะครับกับการกลับไปกลับมาของทรัมป์หรือท่าทีต่างๆแต่หลายประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องแรกกับการมาของทรัมป์เลยก็คือเรื่องนโยบายการค้าแล้วก็ภาษีนั่นเองนะครับนี่กำลังสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกแล้วก็หลายประเทศเตรียมรับมือกันอยู่นะครับนี่คือ HOTISSUE ที่เรามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับโลกกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับการมาของทรัมป์นะครับผม